สวัสดีจ้าวันนี้ชุ่มฉ่ำค่ะชุ่มฉ่ำวันนี้ฝนตกจ้าเมืองพ่อใหญ่ออกไปเฮ็ดหยังวะเตียนออกไปเปิดน้ำทางอันไอเปิดทางให้น้ำจ้าเปิดน้ำทาง เปิดทางอันเปิดทางให้น้ำเพื่อน้ำสิบ่ได้ซอไอ้บ่อลงจ้าบังดู ฮัลโหล Are you having fun?
Thailand. Come here.
<laughs>
Keep waiting
ไปย่านฟ้าย่านฝนได้เป็นไงนี่จ้ะ ไปเปิดทางให้น้ำ ว่าสันว่า ต้องรู้จ้ะ น้ำมันนั่นมันคอยมาหันเนาะบัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นไปเอาไว้แล้วที่เพิ่นไปเฮ็ดให้ไอ้น้ำมันไหลลงซ้ำซ่าได้อัน ไอ้เอาผ้ามาคลุม อันขอบสระพะนะมึงดูจ้ะ สรรหาเฮ็ดไปเนาะเจ้า มึงดูจ้ะ ฝนตกนะคะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบายมากเลยบ่มีลมจ้ะฝนตกงามงามตกดีดี น้ำในสระก็นี่ตกหลายมือแล้วก็บ่แห้งจะเชียได้จ้านี่เป็นไข้อยู่ แต่ที่นี่ก็ตกมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้ปล่อยปลา พ่อใหญ่ <laughs> ขาเนี่ยยะ ถ้าอยู่คนนี้อัน เสียกันฝนจ้า เสียกันฝน สาวนี้อะไร ไฟแดง sit down ลูก sit down sit down อะไร จะเอาอะไร จะเอาอะไรคะ เสียงดีมากเลยตัวเล็กๆนี่เสียงดีมากเลย โอเคค่ะโอเคค่ะแค่นี้ละค่ะอัปเดตนะคะอัปเดต ถ้าอยู่บ่ฝาบนบ่ฝาจ้านี่ ต่อไปจะได้ปักไปเกียบละโอเคค่ะโอ้ยเสียงดัง ฝนเศร้าตกแล้วเย็นชุ่มฉ่ำเนาะ มึงไอ้เสละ เย็นดีคักจ้าฝนเศร้าตกแล้วใครอยู่กับบ่ลมบ่หยังจ้ากับตกงามๆตกดีๆคักอยู่ โอเคอยู่มื้อนี้วันศีลเนาะมื้อนี้วันศีลพร้อมฝนตกใส่อันไอ้วันศีลมึงดูจ้า ใกล้สิค่ำแล้ว พ่อใหญ่ก็งมอยู่ทางนอกบ่เขาหันเข้าบ้านอยู่ เดี๋ยวไปเอาพาไปดู มืดแล้วเด้นี่ สิมืดแล้วแต่ว่าบ่ทันมืดคักแต่แล้วพันไต่ไฟจ้ะแต่เบิ่งแมงสิมาจักว่าแมงหยังเด้อบัดนี้เด้อ นี่ค่ะน้ำอยู่หนองปลา นี่ จะได้หาแนวมาเฝ้าแนวมาคุม เสื้อนะ <laughs> เพื่อน มาขึ้นมาเร็ว ไปพาไปเบิ่งพ่อใหญ่จ้ะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังสองตัวสนุกสนานค่ะ ประมาณนี้เลยนะ โอเคค่ะ มาเบิ่งว่าพ่อใหญ่เฮ็ดหยัง ค่ำๆแล้วจะว่าสิค่ำตั้งแต่อยู่ข้างนอกจะว่าไอ้ ฝนตกจ้ะพาน่ะเข้าบ้าน Hello Are you cool?
Okay. Well, I mean, I've been changed about 4 times. You don't know the problem we've got.
<laughs> What?
We have a problem, and the problem is we don't, I mean, I've made me guess. We don't know where the end of the road's going to be.
Uh-huh.
Do you know, because eventually they're going to put concrete in,
Yeah.
we've been told.
Mm-hmm.
So we've got to make a ramp to get in.
Mm-hmm.
But we can't, because we might make it A, too short or B, too long.
Mm-hmm.
So we're just going to have to put crush and run down.
Mm-hmm.
Basically what they use in concrete.
Mm-hmm.
And then if it's in the wrong place, it's easy to move.
Alright, okay. Stop there for now. I gotta explain. โอเคจ้าพ่อใหญ่หมายถึงว่าถนนเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าก็สิเอาใส่คอนกรีตจ้าแต่ว่าบ่รู้ว่าคอนกรีตน่ะสิกว้างสินั่นส่ำใดแต่ว่าแปลวัดพากันวัดเบิ่งพากันเช็กเบิ่งก็ทางหน้า กับทางนี้แล้วก็ข้ามหนทางข้ามมันอันทางรางรถไฟไปก็แม่นคอนกรีตแล้วเด้จ้าบ่กว้างคักเท่านี้เลยจ้านี่เท่านี้คอนกรีตเนาะวันนี้พ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดนี่จ้ะ พ่อใหญ่ก็เฮ็ดหม้องกองดินน่ะเพิ่นก็เลยออกเพิ่นเห็นฝนตกแล้วเพิ่นก็เลยฟ้าวมาเฮ็ดมันจั่งสิบ่แก่นว่าซั่นว่าไอ้นี่
Yeah.
you see the rain come อันนั้น you just come do it because the soil gonna be better for
Well, it's easier working the soil in the rain.
อันฝนตกแล้วทีนี้ฝนตกบัดนี้เพิ่นก็ไอ้ใส่เสื้อกันฝนจ้ะบัดทีนี้อันนั้นร้อนหลายก็เลยได้มาถอดออก ไอ้เพิ่นเห็นฝนตกบัด ทีนี้เพิ่นก็เลย
But it still gets very sticky.
ฟ้าวมาเฮ็ดมันจั่งเฮ็ดง่ายว่าซั่นว่า
I have to keep washing my wellies because they keep getting stuck.
<laughs> นี่จ้ะผลงานออกมาเพิ่นก็เฮ็ดให้ทางคลองนี่ให้ทางน้ำไหลจ้ะเพราะแบบว่าบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเอาอันคอนกรีตกว้างส่ำใดเนาะแต่ว่าแป๋วบ่คิดว่าสิกว้างไอ้ส่ำถนนนี่แน่นอน เพราะว่าแป๋วไปเช็กเบิ่งแล้วข้ามทางรถไฟไปหม้องหั้นจ้ะก็แม่นถนนคอนกรีต บัดนี้ฮอดแต่บ่กว้างส่ำนี้ซ้ำ แล้วเขาเจ้าเฮ็ดถนนคอนกรีตแล้วแล้วหมู่แป๋วก็จั่งสิเฮ็ดอัน หมู่แป๋วแบบแป๋วจั่งสิเทอันคอนกรีตใส่นี่ ใส่หน้าบ้านนี่เพื่อแบบว่าให้เป็นทางเข้าบ้านเนาะ แต่ว่าเฮ็ดบ่ทันได้จนกว่าสิได้คอนกรีตจ้ะ แต่ว่าสิเอาหินลงมาใส่อยู่มันจั่งสิบ่ชื้นบ่แฉะแต่ว่าเขาเจ้าเจ้าของบ้านเขาเจ้าแต่เก่าเขาเจ้าก็เท คอนกรีตอยู่นี่
Can I just say, There is no one better, no one at all better with a rake than me in our road.
นาโรส
Oh, we are the only people in our road.
<laughs> พ่อใหญ่เพิ่นว่าบ่มีไผไอ้ใส่อันคาดเก่งทอสันจักคนอันอยู่ถนนเส้นนี้ว่าซั่นว่ามีแต่หมู่แป๋วอยู่ถนนเส้นนี้จ้ะเพิ่นก็เลยคุยได้ <laughs>
Can you tell?
จ้ะ
Can you tell I used to lay lawns? Can you tell?
Yeah.
I don't know if you can tell.
นี่จ้ะเป็น
You know what I mean, don't you?
แบบนี้
Just to put the grass down when it comes in there.
อือฮึ yeah นี่เฮ็ดคลองพอให้น้ำไหลลงไปพอได้บ่เซาะบ่เสียงแหน่นี่จั่งสิได้ เซาะดินออก
I'm so glad we've got so much surplus soil because I'm going to continue this
อือฮึ
once I get rid of all that
Yeah
to the end.
เพิ่น สิเฮ็ดไป
And then we're going to
เพิ่นสิเฮ็ดยาวไปพู้นจ้ะยาวไปจะว่าสุดที่จ้ะเพราะว่าที่แป๋วหมู่แป๋วก็สิมาฮอดพี้เนาะนี่จ้ะหลักนี้เลย
The white post, the white pole is our land finished.
นี่ค่ะหลักนี้เลยจ้ะหลักสีขาวนี่เนาะนี่ตรงดิ่งไปเลยจ้ะตรงดิ่งไปเลยพู้นแต่ว่าต้นไม้เพิ่งดูแล้วคนบ่อยู่เนาะนี่ประมาณนี้เออตรงดิ่งไปเลยจ้ะตรงดิ่งไปจนมาฮอดพู้นฮอดต้นบักมี่หลังบ้านพู้นล่ะพ่อใหญ่ก็สิเฮ็ดออกมาพี้เพิ่นว่าเพิ่นมีดินหลายอยู่หั้นเพิ่นก็สิเฮ็ดออกมาขนออกมาใส่ให้ซื้ออันรถเข็นก่อนว่าซั่นว่าจั่งสิอันขนดินออกมาแล้วมาเฮ็ดมาฮอดมุมพี้หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องแปนเบิดจั่งท่าเบิ่งเด้อจ้ะรับรองว่าอันนั้นเบิ่งโลดจ้ะว่าดีรึงามปานใดพู้น
I don't know if you've mentioned that because we might end up losing the plants that we put in,
อือฮึ
we're just going to put bananas in, aren't we?
Yeah
Because you only get 12 months and
อือฮึ จ้าหมู่แป๋วสิเอาอันกล้วยใส่จ้านี่เห็นบ่นี่เพราะว่าสิอันหม้องนี้มันก็เป็นกว้างเติบเนาะแล้วไปเอาต้นกล้วยใส่จักอันพอได้หุ้มดินเนาะจ้าบัดนี้ยามเขาเจ้าว่ามาเฮ็ดถนนคอนกรีตบัดนี้จั่งสิรู้ว่าถนนกว้างออกมาส่ำใดแล้วทีนี้จั่งสิบ่ได้เสียดายคักปานใดจ้าก็ยามมีหน่อก็ต้องก่นหน่อออกแล้วไปปลูกใหม่ได้เนาะเพราะว่ามันก็กว้างเติบอยู่จ้ะพอได้หุ้มดินนำว่าซั่นว่าพู้นเบิ่งโลดจ้ะโอเคจ้านี่อัปเดตนะ คะ
Hang on, I haven't finished yet.
อัปเดตหลังฝนตก
I haven't finished.
ตอนฝนตก
I'll be finished in a minute.
<laughs> ตอนฝนตกแล้วก็หลังฝนตกเพิ่นยังก็ยังเฮ็ดงานจะว่าค่ำนี่เบิ่งดูจ้ะโพดโพตะวันจะรับฟ้าแล้วนะคะนี่ค่ะบรรยากาศยามค่ำๆของซอย what soil is babe?
What soil is it?
เออ
Thailand soil.
Thailand soil.
What do you mean, what soil is it?
This soil is Penny Lane before when I farm.
Oh, what soy is it?
Yes.
I don't know. It's got a name. What soy is it? I can name it, but you won't let me.
I don't know. <laughs> บ่รู้
Soy done roaming.
<laughs> บ่รู้ว่าสิเอิ้นซอยหยังแต่ว่านั่นนี่จ้ะประมาณนี้เนาะนี่ค่ะ บรรยากาศนะคะเขาเจ้าอยู่อยู่เด้อแต่หลังนั้นหลังนั้นหลังนั้นเขาเจ้าก็อยู่เบิดจ้า แต่ว่าก็ ชิลๆกับบรรยากาศ แต่ว่าถนนเส้นนี้อะคนรถแล่นมึงเฮ้ยเห็นรถอันใหญ่บ่จ้านี่ถนนใหญ่เนาะนั่น เราเคยรีวิวให้เบิ่งแล้วเนาะจ้าว่าใกล้ถนนใหญ่ส่ำใดย่างแค่2นาทีก็ฮอดจ้ะ2นาทีก็ฮอดถนนใหญ่เนาะ นี่จ้ะ เบิ่งฟ้าดูจ้ะเบิ่งฟ้า ฟ้าครึ้มๆนะ โอเคค่ะ อัปเดตเนาะ เดี๋ยวไปหาอาบน้ำอาบท่าเผื่อได้เจอกันก็ไอ้ live stream คุยกันเนาะก่อนจะนอนเนาะจ้ะจะได้แบบ คลายเหงานิดนึง โอเคค่ะ honey bye bye I go shower now bye.
Finished?